ฮัลโหลทุกคน ก็วันนี้นะคะ one day trip with Bas and Bill เย้ ฮัลโหล โกรธโกรธมีคนโกรธก็นะคะ วันนี้ก็เมื่อคืนนั่งอะไรนะ นั่งดูนั่งอ่าน Facebook ไปเรื่อยอะไรเงี้ย ก็แบบอยากไปเที่ยวก็งองแง ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาพัทยานะคะ ก็จะมากินข้าวที่ร้านร้านหนึ่งเดี๋ยวไปถึงแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่าบรรยากาศร้าน ไปค่ะ
เออรัก
ทุกคนคะคือวิวมันกำลังงอนเว้ย เมื่อเช้าทะเลาะกันหนักมาก แล้วมันก็งอน อุ๊ยทำไมคนนั้นสวยอะไม่เอาตัดออก ก็แวะนะคะ ที่จอดรถ ซื้อสตาร์บัคมากินเย่ชาเขียวกับแซนด์วิช ไปเดินทางกันต่อ นี่คือน้องบาสผู้หิวโหย หิวข้าวอ่ะ
ทำไมหวานจังวะ
ก็เขารักเธอไงมันก็เลยหวาน งอ เย่เย่เย่ก็ถึงที่หมายแล้วนะคะ วันนี้เรามาทานข้าวที่ The Sky อะไรนะ
แคลอรี่
The Sky Gallery นะคะ ที่พัทยาก็ตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถกันอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวบรรยากาศยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
This could be easy.
ถึงแล้วค่ะ Sky Gallery
This could be easy. Go ahead and
นี่นะคะก็ทางเข้า สวยงามมากว้าวตอนแรกมาถึงว่ากลัวว่าจะไม่มีแสงแดดก็ ไปค่ะ แดดดีมาก เธอเข้าทางไหนทางนี้เปล่า
อ๋อเหรอ เข้าดิ
นี่นะคะก็เป็นเมนูนะคะของที่นี่ คือตอนนี้มีคนดื้อไม่ยอมสั่งอาหาร ทำอะไรอะ
ดูที่พักอยู่
ดูที่พักอยู่
4:30นะเราไม่ได้จองที่พักเลย
คือตอนแรกอะ plan ไว้ว่า จะมาแค่กินข้าวที่นี่นะคะ แต่ว่าอยากนอนละ ก็เตรียมเสื้อผ้ามาเรียบร้อย ก็ต้องได้นอน คือแบบเครปดาราอยู่พัทยา เต็มหมดเลยโรงแรมที่อยากนอนก็ผลของการที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้บิว อาหารมาแล้วค่ะ ก็ สั่งยำปูม้าเอ้ยส้มตำปูม้ากับน้ำ สั่งมาแค่นี้ก่อน เพราะว่ายังอิ่มอยู่เลย เดี๋ยวตอนเย็นค่อยสั่งอีกรอบนึง
What up? We wash our hair when we want to. We run these streets in the right shoes. We kill the game like we can't lose. Staying out as late as we want to. We rock whatever we want to. We drop these beats on the records. We make mistakes if we have to.
โอ้ยถ่ายถึงพรุ่งนี้เลยไหมเนี่ย
อาหารมาแล้วนะคะทุกคน น่ากินมาก ดูดูดู
So
อร่อยไหม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพาไปกินข้าวที่
ที่
ชื่อร้านอะไรวะ
The Sky Gallery
The Sky Gallery
อืม อ๋อ เราจะบอกว่า
อร่อยประมาณเนื้อย่างที่โกเบอะ
อุ้ย
Earth, this pussy gift and curse and go through the worst fuckery. But everybody gotta fuck with me. Every nigga on earth here, cause somebody.
เราจะบอกข่าวร้าย วิวบอกว่าไม่นอนแล้วกลับกรุงเทพ งอน
ทำไมไม่นอนนะ
ก็วันนี้มาถึงสายใช่ป่ะ แล้วพรุ่งนี้มันก็ต้องเช็คเอาท์ตอนเที่ยงอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้ม บิวเลยบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาไปหัวหิน ให้คลิปนี้เป็น
Catch my drift, bitch, just don't get it twisted.
พยาน
Your moves can't shift the position of a queen, bitch.
กินต่อดีกว่า
Enrich my mind just a little bit. No Atlantic City trips, no kiss from these lips. I be in the jungle eating fruit up off my tits. Planning for the fucking revolution to hit. Jumping jacks, squats, and lunges got me thick. Put my thong on and my booty. Put my song on, all the ladies get naked. Viewing the vessels of vixens gyrating.
อิ่มมากตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ สุดท้ายคือไม่ได้นอน อย่าลืมมากันนะ The Gallery อะไรนะ The Sky Gallery อิ่มมากอาหารอร่อยมาก
The Sky Gallery
กลับกันดีกว่า
Love my body, though I ain't created, they pay me for it like it's me who made it. Ain't choose this world, I'm just here to take it. Can't blame me, I'm a sexy ass bitch. Can't tame JP, but back up off me quick.
ก็ เราก็ต้องขึ้นรถแบบนี้กลับนะคะ เพราะว่าเราจอดรถอยู่อีกที่หนึ่ง ขึ้นรถกัน
Now,
อิ่มมา
jungle pussy.
ก ก็เราก็ต้องนั่งรถแบบ รถขาวหรือรถแดงอะไรสักอย่างไปลานจอดรถนะคะ เพราะว่าเราก็ฝากรถไว้ตรงนั้น โอเค กลับกัน
I just happen to reside in a different part of this town where we be stingy.
โอ้ ย
มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
ตัดออกตรงนี้
To split dick, stepped up in the game and made.
เจอคนท้องอ่ะ
ฮะ
คนท้อง
เป็นอะไร
ขี้
เธอเมื่อกี้เธอทำอะไรอะเธอปวดขี้จนเธอแบบต้องทำตูดโด่งเลยเหรอ
คือแม่งเมื่อกี้
Just a little bit, no Atlantic City
จะเข้ารับบัตรไอเนี่ยมอเตอร์เวย์อะ
My tits,
แม่งช่อง M Pass สองช่องรถติดสองช่อง แม่งอารมณ์เสียสัตว์เข้าช่องรับบัตรแม่งเลย
แล้วประเด็นคืออีบิวตดแบบเหม็นมา
เออไม่ได้ตด
กเธอเมื่อกี้มันมีออกมาปิดนึง
แล้วแม่ง
เขาได้กลิ่นอย่ามา
เราเมื่อกี้จะรับบัตร ตอนแรกนึกว่าเป็นพนักงานแจกเอ้าไม่ใช่เป็นแบบตู้ เราไม่รู้ไงขับซะห่างเลยต้องปลดเข็มขัดแล้วก็ปีนกระจกออกไปรับ
ถ่ายไม่ทันล่ะ ไหวไหมหนู
ไหวไหม
เอ๊ะถึงห้องน้ำแล้วจ้า หนูขี้จะแตก
ครับ ไป
เออ
วะ ตอนนี้เราก็ถึงห้องน้ำของเราแล้ว
ไปขี้ไป Shape of you
ไหนห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ไหนขอให้ปิดขอให้ปิด
บ้าเลย
ไหนวะ
นู่นหลังมันก็